สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องพ่อแม่แอนอิ่มอุ่นนะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะมา นี่ท่าเดินท่าแดนนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเปิดกระเป๋านักเรียนกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ป สองแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาปิดเทอมนะแต่ว่าเราก็ต้องไปสอบชิงทุนนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ขอให้มากดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะ หนักมากเลยทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างก่อนนะด้านข้างจะมีร่มหนึ่งอันนะ อันนี้ก็จะเป็นร่มที่มันมันใส่ปลอกอยู่นะคะ แบบนี้นะ ต่อไป ก็จะ อ่ะเดี๋ยวเอาช่องหน้าก่อนนะคะ ทุกคน ช่องนี้ก็จะไม่มีอะไรค่ะ ต่อไปมาช่องหน้านะคะ ช่องหน้าเนี่ยก็จะมี กระดาษชู่แห้ง จริงๆเรามีกระดาษชู่แห้งหลายอันมากเลยนะ มีในนี้แล้วก็มีในกระเป๋าสะพายด้วยนะ มาถึงกระเป๋าสะพายใส่กระเป๋าตังค์นะคะทุกคนก็จะมีแอลกอฮอล์ มีแมสนะคะ จริงๆเราก็ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนหรอก อันนี้จะเป็นกระดาษชู่เปียก นี่จะเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกางเกงในที่แบบเอาไว้สำรองนะคะ มีเงินสำรองแค่นี้นะคะทุกคนเราขอเก็บก่อนนะคะ
ก็กินข้าว
จึ๊บ จึ๊บ ต่อไปก็ถึงช่องเบสิกกันเลยค่ะทุกคนก็จะเป็นช่องใหญ่นะทุกคนก็มีช่องลับหนึ่งช่องให้ทายนะคะ ว่าเป็นช่องไหนนะ เดี๋ยวมันจะอยู่ท้ายๆคลิปนะทุกคน อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมี เอ่อ เอ่อมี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 เดี๋ยวจะมีให้ดู ให้ดู ไม่มีให้ดูอะไรนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกบเหลาเดี๋ยวจะแกะกบเหลาให้ดูนะคะ เป็นกบเหลาที่ซื้อมาจากร้านอะไรนะพ่อที่เราไปซื้ออะ ร้านกบเหลาอะ
แสดงว่าของมาแล้วเนี่ย ของมาโยนหน้าบ้าน
โอเค ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
ของมันมาโยนหน้าบ้าน
กล่องดินสอ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ติดเองนะคะอันนี้ก็จะเสียบมันเข้าไปนะคะ แล้วก็หมุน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 นะคะ นี่นะทุกคนจะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นสีดำๆนะ เป็นโฟมนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ โอเคจบกันไปก่อนนะ ต่อไปไปดูเครื่องต่อไปที่เราต้องใช้นะคะทุกคน เชื่อว่าทุกคนจะต้องมีกันแน่ๆ ถ้าไม่มีคือเรียนไม่ได้นะคะ คือหนังสือก็จะไว้ที่โรงเรียนก็จะเอากลับมาจากการบ้านนะแต่การบ้านก็ทำเสร็จแล้วนะ ก็ ฝากเข้าไป เข้าไปสมัครเข้าเรียนวัดดอนเมืองทหารอากาศอุทิศกันเยอะๆนะคะขอบพระคุณค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนก็จะมีอันนี้จะเป็นรูบิกที่เราใช้อยู่แล้วนะคะทุกคนอาจจะมาทำประเทศญี่ปุ่นให้ดูนะคะ ญี่ปุ่นทำไว้แล้วนะคะทุกคนเอามาเอ่อประเทศอะไรจีอะ ประเทศลาวแล้วกันเนาะ คือก็ไม่ได้ค่อยเก่งรูบิกนะคะทุกคนแต่ว่าเราเคยฝึกนะมีครั้งหนึ่งเคยฝึกเห็นเพื่อนเขาเล่นแล้วมันน่าสนุกมากสนุกมากแล้วก็เลยไปอันนี้คือครูใช่ไหมคือเราอะต้องเอาเอกสารขึ้นไปให้ครูคนนึงเขอไม่บอกชื่อละกันนะ ใช่ไปให้ครูคนนึงแล้ววันนั้นเป็นวันปีใหม่มั้งไม่รู้นะน่าจะเป็นวันปีใหม่หรือวันใกล้ปีใหม่ไม่รู้นะคะ ครูเขามีของขวัญมาแจกนักเรียนก็จะมีทั้งตุ๊กตามี กบเหลาดินสอแล้วก็จะมีรูบิกเราก็เลยได้รูบิกอันนี้มานะคะทุกคนทำเราเสร็จแล้วอ่ะไปที่อย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะ อันนี้จะเป็นให้ทายเป็นกล่องสีหรือกล่องดินสอค่ะ เฉลยนะคะทุกคนมันก็คือกล่อง กล่องสีนั่นเองนะคะทุกคนขนาดยังยังงงเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเป็นข้างหน้านะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นข้างข้างหลังก็จะมีอันนี้สติกเกอร์นะคะ มีคำว่าปังมากแม่รักดุเก่งที่หนึ่ง คิดถึงคิดถึงหัวใจหัวใจ ประทับใจจุ๊บจุ๊บ แบบแค่นี้นะคะทุกคนจะมีสติกเกอร์อันนี้คือซื้อเองนะคะสติกเกอร์นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะคะทุกคนนี่นะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ชัดชัดดันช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 ัน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเห็นกล่องดินสออ่ะเห็นแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องดินสอนั่นเองค่ะเอ้ยอันนี้กล่องสี กล่องจะบอกว่าสีอันนี้มีสี่สิบแปดสีแต่มันหายไปสี่สีนะทุกคนก็จะเหลือสี่สิบสี่สีนะคะ สี่สิบสี่สีนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นช่องอันที่ใส่อันเล็กๆอันนี้จะเป็นช่องใส่อันยาวๆที่ไม่ค่อยได้ใช้เป็นอันนี้จะเป็นสีดำๆหน่อยนะคะแล้วก็จะเป็นสีสดใสหมดเลย
ค่าไฟเดือนนี้แพง
แล้วก็จะมีอันนี้อุ๊ย
เดือนที่แล้วเท่าไหร่สองร้อยเท่าไหร่วะ
หล่น อันนี้นะทุกคนอ่ะแล้วก็ปิดกันเลยนะคะ
แล้วมัน
คลิปนี้จะไปแบบเร็วๆนะคะทุกคนใครที่อยากดูคลิปยาวๆ ก็ไปดูคลิปอื่นนะ คลิปเราแบบคลิปเร็วคลิปเร็วทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็คือตัดต่อไม่นานหรอกทุกคนเพราะว่าคลิปมัน รวดเร็วไง มันก็ตัดต่อไม่นาน
อ้าวมันบอกว่ามันมากับเราอะมันมาให้
อ่ามาถึงช่วง basic ของเรานะคะทุกคน นั่นก็คืออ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 ือ แทน กล่องดินสออันนี้ห้าสิบเก้าบาทไปซื้อในเพจอะไรเนาะ จำไม่ได้นะคะทุกคนแต่ไปหาซื้อกันได้นะคือน้องน่ารักมากแล้วก็แบบใหญ่มากแบบมันจะมีสองด้านนะคะทุกคนนี่ก็จะหาซื้อได้ที่บิ๊กซีนะแต่ว่าของเราเนี่ยหาซื้อเพจไหนไม่รู้ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
มีใครรับพัสดุเข้ามาหรือยัง รับพัสดุอะไรเข้ามาไหม รับแล้วลองดูดิ
ไม่ไม่ได้มาขายของออนไลน์นะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นกบเหลานะคะ เปิดออกมาก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีสองรูมี รูใหญ่กับรูเล็กนะคะทุกคนก็ใส่ได้ทั้งสีที่มันมีหัวใหญ่แล้วก็มีสีที่มีหัวเล็กนะ อันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยถ้าเปิดไปข้างในทุกคนน่าต้องรู้แน่นอนว่ามันคืออีหยัง ตอนนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าอีหยังวะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นเทปที่พกไปทำไมก็ไม่รู้นะคะ จะมียางลบตอนแรกนึกว่าคัตเตอร์แล้วก็นึกว่าคัตเตอร์เหมือนกันค่ะแต่มันคือยางลบที่เหมือนกับคัตเตอร์นะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูโลโก้ร้านเราไปซื้อกันได้นะ น่าทุกคนโลโก้ร้านจะเป็นตรงนี้นะคะมันจะเป็นตัวสีขาวๆไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะแต่อันเนี้ย
ฮะ
ลักษณะ
พ่อเขาไม่เอา
เคยไปขีดเล่นมา
มันไม่ดีผมไม่เอาไม่ต้องเอาไปเอาใหม่ดิ
เอ้ย นี่นะทุกคน ก็จะมีอันนี้จะทุกคนอาจจะสงสัยนะคือคือเราซื้อมาที่ร้านแสงฟ้าตรงดอนเมืองใช่ไหม คือเรามันจะเป็นมันจะเป็นแผง เขาขายเป็นแผงคู่กับอันนี้จะเป็นดินสอคู่กับอันนี้นะ มันคือตอนแรกไอ้เรื่องมันจะเป็นแบบเล็กๆแบบแข็งๆแต่มันคือนุ่มมากเลยนะคะมันเหมือนยางเลยนะ คือเอาไว้ใส่ตรงปอกดินสอไม่ให้ ขออภัยค่ะทุกคนน้ำมูกไหล ตรงนี้นะคะทุกคนเอาไว้ให้ใส่ตรงหัว ดินสอนะให้ไม่ให้มือเจ็บหรือจะใส่ตรงหัวปากกาก็ได้นะตามใจเรา เราจะใช้งานแบบไหนอันนี้นะคะก็น่าจะเป็น อันนี้เราไปเอาไปเล่นขายซูชิมาเถอะ อ่าแล้วก็แบบติ๊กติ๊กติ๊กมั่วๆไปนะเป็นแบบรายการอาหารระเบิดมีนะคะ ข้างหลังจะมีชื่อเขียนว่าอิ่ม แล้วก็มาขีดเล่นนะคะ ต่อไปไปดูข้างหลังนะทุกคน จะบอกว่าข้างหลังทุกคนเราเปิดมาทุกคนต้องตกใจกันแน่ๆนะคะไปดูกันนะคะมันจะมีอะไร ฮะมันจะตกใจได้ยังไงอะไรเนี้ยโอเคเราไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะทุกคนไม่เน้นเอาคอนเทนต์เน้นเอาฮานะคลิปนี้ นี่ค่ะทุกคนแท้แดน อยากจะเปิดออกมาให้ทีละอย่างนะคะ
ก็มันบอกว่ามัน มันมันจ่ายสำเร็จอะแล้วมันไปไหนวะ
จะมีปากการูปชินามอนนะ
มันได้รับเข้ามาป่ะ
นี่นะคะทุกคน
อืม ไม่มีใครมาอะไรเข้ามาอืมก็มันเขียนว่า
นี่นะเป็นปากกาสีน้ำเงินนะคะ
จ่ายสำเร็จอะเซ็นรับแล้วอะ
ต่อไป ชินามอนอีกแล้วเป็นไม้บรรทัดแบบ แบบนี้ทุกคนสามารถงอได้เป็นไม้บรรทัดกระดาษอ่อนๆนะ เนี่ยไม้บรรทัดกระดาษข้างหลังอันนี้เอาไปลอกข้อสอบไปนะทุกคนมันเป็นสูตรคูณถึงแม่หกเลยนะ แต่มีสูตรคูณถึงแม่สิบสองเลยนะโม ลูกปอมปอมไม่ใช่ชินามอนปอมปอม มา ต่อก็จะมี อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะไปแปะแปะอะไรไม่รู้แต่เอาไปแปะก่อน แปะอะไรดีล่ะ แป๊บสนิงนะคะทุกคนว้า คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ มันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบยาวแบบโอ้ my god นะคะ
ไม่เติมเหรอ
แกะไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ นี่ทุกคน น่ารักมาก มันจะเป็นขายเป็นแผงนะแผงสิ ตรงนี้เอามันเป็นรูนะทุกคนเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เลยเอามาใส่สติกเกอร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งมีสติกเกอร์เป็นแผงเลย จะให้ดูทุกคน มาเรียนหรือมาขายสติกเกอร์เนี่ยโหเยอะมาก อืม มีหลายรูปเลยนะอันนี้จะเป็นรูปน้องหมานะคะ โอเค มันก็จบไปแล้วนะเฮ้ยมันมีอะไรอีกเดี๋ยวเราก็ไปไปดูก่อนนะ
เจ็บเหงือกแต่ไม่ผักกิน เจ็บเหงือก
ต้องดูก่อนว่ามันมีอะไรอีกไหมนะคะ
เจ็บมาก
อ่าทุกคนยังไม่จบประเด็นนี้ ประเด็นอันนี้นะคะทุกคนก็คือที่กดให้มันขึ้นไม่ต้องลงไปหยิบนะทุกคนแบบนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะไปดูต่อนะคะทุกคนว่ามันจะมีอะไรอีกไหมซะ อ๋ออันนี้ คือพกไปตั้งแต่ ไปสอบชิงทุนแล้วแหละทุกคนนี่นะคะ ทุกคนดูข้างนอกอาจจะพูดว่าอีหยังวะเหมือนเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่ามันจะคืออะไรตันตาตันตัน ตัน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  บอลพลิกด้านค่ะ
แมนมีคนส่งของมาแมนไม่รับให้แม่ก็ลูก
นี่ทุกคน
เออไม่ได้รับจบ
กาไฮไลท์ปากกาไฮไลท์
เออแมนหลับมั้งเหรอแม่ลืมไป
มันจะเป็นปากกาไฮไลท์สีพีชอุ้ย เป็นปากกาไฮไลท์สีพีชนะคะ อุ้ย
กล่องเล็ก
ขอโทษทุก สีพีช
โอ้โหแมนปิดประตูที่น้ำสองคนอ่ะ
แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบเข้มๆหน่อยนะทุกคน นี่นะคะ โอเค
หนูเธอขี้ตกมาข้างนอกเลยขี้เธอ กินขี้เธอมาข้างนอกเลยเห็น
จริง ใครไม่จะปิดประตู แล้วมีตรงแอร์ด้วยนะ
เป็นไปได้ไง
กลิ่นแรงมาก
กูพูดจริง
พูดจริงมันคาว
โอเค ช่องลับอยู่ข้างหลังนะคะทุกคน มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
มะม่วงอ่ะ
จะใส่อะไรก็ได้นะ โอเค เราจะมาจัดเก็บของกันจะก็จะมาให้ดูด้วยนะทุกคนว่าเราจัดเก็บของกันยังไงแป๊บนึงนะทุกคน
เราของเรา
แต่เมื่อกี้นี่รถมันจอดอยู่หน้าจอดอยู่หน้าบ้านเลย
ตรงนี้ได้ไหม
เอ่อเอาอันนี้นะคะ
ไอ้ปิดประตูยังอ่ะ
เอาให้ให้มันเห็นในกระเป๋าหนูให้หน่อย
พ่อแม่พ่อ
ถือให้มันเห็นในกระเป๋าหนูหนูจะเก็บของให้ทุกคนดู
ใช่ทำไมอ่ะ
อ่ะจะไปรู้
นี่นะคะทุกคนเราก็จะ
เรียบร้อยถือว่า
อันนี้คือถ้าแบบมันแบบหันไปอีกด้านหนึ่งนะทุกคนกล่องดินสออ่ะ
เป็นไงล่ะพ่อ
คือ มันจะแบบมันจะไหลออกเลยนะนะคือเราก็ต้องเราจะใส่รูบิกเข้าไปก่อนเป็นฐานตรงนี้นะคะทุกคน เป็นฐานต่อไปก็จะใส่อันนี้ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ก็มาใส่อันนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้คว่ำลงแบบนี้นะคะทุกคนแล้วให้ทางปุ่มกับกบดินสอเนี่ยเอาให้ให้มันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่อ่า อันนี้ เอาไว้ตรงนี้ อ่ะก็จะปิดนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะพอไปโรงเรียนแล้วนะคะ สำหรับเปิดเทอมตอนไหนตอนนี้ปิดเทอมหรือยังไปไหนกันมาบ้างไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะทุกคนคอมเมนต์มาให้เราหน่อยนะว่ามีพี่น้องพี่พี่น้องน้องป้าป้านานาแม่แม่พ่อพ่อนะคะทุกคนไปไหนกันมาบ้างไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาหรือไปเที่ยวที่ไหนต่างๆกันนะคะหรือว่าจะไปไหนก็ตามนะคะทุกคน คอมเมนต์มาให้เราได้แชร์ความแต่เรานะคะทุกคนแชร์ที่เที่ยวที่เราเคยไปนะแล้วก็อาจจะมีที่เราไม่เคยไปนะคะทุกคนก็แชร์มาให้เราได้ดูกันหน่อยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม กด subscribe ช่องพ่อแม่แอนอิ่มอุ่นนะคะทุกคน กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้แล้วก็กดแล้วก็ติดตามเราไปนานๆนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ยี่สิบสี่ คนที่มาติดตามมันก็คือคนในครอบครัวทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามเรานะคะแล้วก็ขอให้มาแชร์ประสบการณ์นะคะมาแชร์ที่เที่ยวต่างๆนะคะบางอันเราก็เคยไปบางอันเราก็ไม่เคยไปก็มาแชร์กันนะคะบางอันเราก็เคยไปบางอันเพื่อนๆก็เคยไปบางอันเพื่อนๆก็เคยไม่เคยไปบางอันเราก็เคยไปบางอันเราก็ไม่เคยไปบางอันเพื่อนๆก็เคยไปอ่ะวนๆกันโอเค
ใช่คนเหรอ
โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะเอ้ยยังยังไม่จบคลิปอันนี้นะคะทุกคน ก็จะให้ทุกคนดูคือจริงๆมันมีตัวชินามอนแต่มันหายไปไหนไม่รู้นะเพิ่งดูตอนนี้แหละอันนี้เป็นปอมปอมสีม่วงนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแป๊บนึงนะคะทุกคน ที่ช่องที่เราขายกระเป๋าว่าช่องอะไร
อิ่มใจช็อป
อ๋ออย่าลืมติดตามโอ้โหอันนี้มันแบบ เป็นเป็นร้านของเรานะคะทุกคนอย่าไปลืมอย่าลืมติดตาม ช่องอิ่มใจช็อปเลยค่ะอิ่มใจช็อปด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ราคาทุกคนเราก็จะพยายามไลฟ์ให้เยอะที่สุดนะคะแต่ตอนนี้นะคะสองปีผ่านมาเกี้ยงไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะทุกคนที่ อยากจะได้กระเป๋าเนี่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราขอคุยแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ติดตามมาเอิ่มโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า นะคะทุกคนเราอันนี้เป็นเบอร์ของพ่อแม่นะคะทุกคนเดี๋ยวพ่อแม่ก็จะแชร์มาที่ย่าของเราแล้วก็เดี๋ยวจะมามาแล้วก็ดูแล้วก็เดี๋ยวจะส่งส่งไปให้นะทุกคนว่ามันมีลายแบบไหนอยากได้อันไหนนะคะทุกคนก็สามารถ แล้วก็สามารถวงกลมมาได้เลยนะคะทุกคนนะเราจะจัดการส่งไปนะคะเราเนี่ย ทำการส่งแค่เอ่ม เอ่มถ้าแค่แถวปริมณฑลนะคะทุกคนเอ่มไม่เกินกว่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าค่าส่งมันก็แพงนะทุกคนก็จะรู้นะคะทุกคนใครที่แบบขายของออนไลน์ด้วยกันก็จะรู้นะคะทุกคนว่าค่าส่งค่าส่งเนี่ยมันแพงมากนะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะทุกคนที่มาติดตามช่องเราแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน